เฮ้ยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมจะไปถ่ายภาพในลักษณะแบบนี้เนี่ย ผมควรจะตั้งโฟกัสแบบไหนดี การโฟกัสเนี่ยก็จะมีพื้นฐานอยู่ประมาณ 2-3 รูปแบบด้วยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโฟกัสแบบ auto focus แบบปกติเลยนะครับผมก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ กด hard shutter 1ครั้งก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีการโฟกัสแบบต่อเนื่องนะครับผม หรือถ้าเป็นในกล้อง Canon เขาจะเรียกว่าโฟกัสแบบ servo นะ ก็ให้เราเข้าที่ Q set นะครับ 1 ครั้งนะ แล้วเราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า one shot one shot ก็คือ single AF ในค่ายอื่นนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็เป็น servo นะครับผม servo เนี่ยกรอบโฟกัสจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะแบบเหมือนประมาณว่าโฟกัสอยู่ตลอดเวลานั่นเอง เหมาะสำหรับคนที่จะนำไปถ่าย subject ที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่น การถ่ายกีฬา การถ่ายสปอร์ต หรือการถ่ายพวกคอนเสิร์ตอะไรทำนองนี้นั่นเอง นอกเหนือจาก Single AF นะครับ โฟกัสแบบ servo แล้วก็จะมีอีกอันหนึงก็คือตัว Manual Focus นะครับ จะอยู่ข้างๆกับปุ่มตรง Q Set นั่นเอง ให้เรากด 1 ครั้งนะครับ จะขึ้นเป็น Manual Focus Manual Focus ในที่นี้ก็คือเป็นการโฟกัสด้วยตัวของเราเองนะ โฟกัสด้วยตัวเราเองคือหมายถึงว่าจะไม่มีปุ่ม AF อะไรขึ้นหน้าจอละ ให้เราหมุนไปที่ตรงตัวเลนนะครับผม ซึ่งตรงตัวเลนแทบทุกรุ่นเนี่ยจะมีแหวนที่เขาเรียกว่าแหวน manual อยู่นะครับผม อย่างเช่นอันนี้นะครับ เราเบิร์ตจะลองหมุนดู ระยะชัดจะเปลี่ยนไปนะครับนะ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม หรือถ้าแบบว่าเราไม่อยากจะโฟกัสแมว แต่เราอยากจะโฟกัสข้างหลังก็ได้เหมือนกันนะครับพอเรากดปุ่มเลือกชัตเตอร์เนี่ยเราก็แค่ว่าขยับออกไปนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราก็จะโฟกัสด้านหลังตรงนี้เนาะ แล้วเราก็กด info อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็หมุนแหวนโฟกัสได้เลย เห็นไหมฮะ เท่านี้เองนะครับผม แต่ตรงนี้นะเบิร์ตต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นรูปแบบโฟกัสที่จะต้องมีความ advance ในระดับหนึ่ง คือง่ายว่าถ้าให้มือใหม่มาใช้งานตั้งแต่แรกเลยเนี่ยอาจจะมีความมึนงงได้นะครับผม เพราะว่าจะมีความแบบว่าเฮ้ยมันโฟกัสเข้าแล้วหรือยัง แล้วเราจะต้องหมุนทางไหนและก็ยังไงด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยนะเบิร์ตอาจจะยังไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าใครอยากลองใช้งานดูก็ไม่เสียหายนะครับผม ถือว่าเป็นการฝึก skill แล้วก็ฝึกความสามารถส่วนตัวไปด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ในการใช้งานกล้อง Canon อย่าง EOS M50 Mark II นะครับผมก็อาจจะเจอปัญหาที่แบบว่าอยากถ่ายภาพให้แบบมีความคมชัด แต่บางครั้งก็จะแบบว่าโฟกัสไม่เข้าหรือไม่ก็โฟกัสไม่ตรงตำแหน่งตามที่เราต้องการนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำการเลือกรูปแบบโฟกัสให้ตอบโจทย์แล้วก็ เหมาะสมกับลักษณะของงานนั้นๆด้วยนะครับผมเริ่มต้นนะครับให้เรามาที่กดปุ่มตรง Q Set นะครับผม ก็จะปรากฏเมนูตรงนี้ขึ้นมานะครับให้เราเลื่อนมาตรงนี้เลยนะตรง AF ตรงนี้นะครับก็จะมีให้เราเลือกหลายอันเลยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นตัวซ้ายเนี่ย จะเป็นในส่วนตัว Face Detection แล้วก็ Eye AF ตรงนี้จะเป็นแบบ Spot AF หรือแบบเป็นโฟกัสแบบจุดเดียว อันนี้จะเป็นแบบ One Point แบบ AF ซึ่งจะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเบิร์ตจะอธิบายให้ฟังนะ โซนตรงนี้จะเป็นโซน AF นะครับผมซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทั้ง 4 แบบนี้เนี่ย สามารถนำไปใช้งานได้เหมือนกันหมด อยู่ที่ว่าจะนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่องานนั้นๆ แบบไหนแล้วก็ยังไงด้วย สมมุติว่านาเบิร์ตจะถ่ายน้องแมวตรงนี้นะครับผมนาเบิร์ตจะขอเลือกเป็นแบบ Spot AF แล้วกันนะครับผมอันนี้นะครับ Spot AF จะเป็นลักษณะแบบเป็นจุดเดียวที่เล็กที่สุดนะครับผมนะอย่างเช่นถ้าเราอยากจะโฟกัสตรงนี้นะครับเราก็กดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่ง เห็นไหมฮะจะขึ้นกรอบเขียวแล้วนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะทีนี้ที่เมื่อกี้นะเบิร์ตบอกไว้ว่าตัวจุดโฟกัสแบบตัว Spot กับแบบเป็น One Point เนี่ยต่างกันยังไงนะครับผมถ้า Spot ให้เราสังเกตตรงจุดโฟกัสนะครับจะเป็นประมาณนี้นะแต่ถ้าเราเลือกเป็นแบบ One Point นะครับ เห็นไหมฮะความแตกต่าง ตรงจุดโฟกัสเนี่ยตัว Spot จะเล็กกว่าอยู่เกือบเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับส่วนอันนี้จะเป็นในส่วนตัวโซน AF นะครับผมในบริเวณที่ตรงกรอบตรงนี้ขึ้นอยู่จะเป็นจุดที่เราใช้ในการโฟกัสนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้นะครับนะเบิร์จะไว้ตรงกลางสุดจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะจุดโฟกัสมันจะไม่ใช่อยู่ตรงกลางเดียวละมันจะไปเรื่อยๆนะครับผมในกรอบที่ตรงนี้มันขึ้นอยู่นะครับผมโดยที่ว่าตรงกรอบเนี่ยเราสามารถที่จะขยับได้นะครับแต่ไม่สุดนะครับเห็นไหมฮะมันจะมี space เหลือบนล่างซ้ายขวาเลยนะครับเหมือนจะประมาณเกือบช่องหนึ่งเลยถ้าถามนะเบิร์ตนะครับถ้าแบบเป็นกลุ่มเนี่ยจะเหมาะสำหรับในการที่ใช้ในการถ่ายโฟกัสแบบ tracking นะครับผมอย่างเช่นว่าเราจะเอาไปถ่ายภาพในลักษณะเป็นแบบ นักกีฬาหรือการถ่าย มอเตอร์สปอร์ตอะไรพวกนี้เนี่ยเราไม่สามารถคาดคะเนได้ว่าเอ้ยรถมันจะวิ่งประมาณไหนเนาะหรือไม่ก็ตรงตัว action ของนักกีฬาเนี่ยเขาจะลงมาตรงจุดโฟกัสตรง ที่เรา mark เอาไว้หรือเปล่านะครับผมการที่เราใช้ตรงโซนควบคู่กับการใช้ Auto Focus แบบ Tracking เนี่ยจะเป็นประโยชน์ที่สุดนะครับผมสุดท้ายนะครับผมจะเป็นในส่วนตัว Face Detection แล้วก็ Eye AF ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เรากดปุ่ม Info ถ้าขึ้น Disable จะหมายถึงว่าให้ความสำคัญกับเฉพาะใบหน้าเพียงอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นแบบ Enable นะครับจะให้ความสำคัญที่ดวงตาก่อนนะครับ ถ้าดวงตาไม่เจอจะกลับมาที่ตรงบริเวณใบหน้าของเราอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะถามว่าโฟกัสแบบนี้เหมาะสำหรับงานแบบไหนนะครับ ก็เป็นแบบงานการถ่าย portrait โดยเฉพาะเลยนะ เพราะว่าการถ่าย portrait เนี่ยบางครั้งถ้าเรานะครับโฟกัสโดนบริเวณแค่ตรงจมูกก็ดีหรือตรงแก้มก็ดี แต่ตาไม่ชัดเนี่ยภาพนั้นก็ดูเหมือนว่าเป็นภาพที่เสียไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับผมถ้าเป็นงานในลักษณะแบบซีเรียสคือง่ายๆว่า ถ้าเพื่อนๆใช้งาน EOS M50 แล้วใช้ Eye AF รวมไปถึงการใช้ตัวโฟกัสแบบ servo บอกเลยว่าคุณแทบจะโฟกัสไม่หลุดนะครับผมเว้นเสียแต่ว่า subject มีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเกินกว่าที่ตัวกล้องจะสามารถ tracking ตามได้นะครับผมก็อาจจะมีหลุดโฟกัสให้เห็นอยู่บ้าง หรือเป็นการโฟกัสฮันบ้างนะ ทีนี้นะครับเวลาที่เพื่อนๆถ่ายภาพในสภาพแสงน้อยเนี่ยบางครั้งนะครับมันก็จะเกิดอาการที่เขาเรียกว่าโฟกัสฮันบ้าง หรือโฟกัสไม่เข้าบ้างนะครับผมหรือโฟกัสช้าบ้างนะครับผมรวมไปถึงจะมีอาการที่แบบลักษณะที่เป็นแบบว่ามีไฟออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่อาการผิดปกติแต่อย่างใดนะครับผมมันเป็นไฟ Assist Lamp นะครับผมหรือไฟช่วยโฟกัสนั่นเองเราสามารถที่จะเปิดได้แล้วก็ปิดได้เช่นกันนะครับผมให้เราไปที่เมนูนะครับ แล้วจะอยู่ตรงเมนูกล้องนะครับผมในหน้าที่ 5 จะชื่อว่า AF Assist Beam Firing นะครับผมซึ่งโดยปกติเขาจะตั้งเป็น on เอาไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเซตเป็น disable หรือ off ได้นั่นเอง ถ้า disable คือหมายถึงว่ามันจะไม่มีไฟยิงออกมานะครับผมแม้ว่าตรงนั้นเนี่ยสภาพ contrast หรือว่าฉากจะเป็นสีมืดหรือสีดำก็ตามนะครับผม ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรากดโฟกัสครึ่งหนึ่งเราก็จะได้ยินเสียงแบบนี้นะครับผมบางคนบอกว่าเฮ้ยเสียงมันดังไปนะอยากจะได้แบบเสียงมันเบาลงหรือแบบปิดเสียงได้หรือเปล่า ให้เรากดปุ่มเมนูหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับผม จะอยู่ตรงเมนูที่เป็นรูปประแจนะครับผมจะมีคำว่า beep อยู่นะถ้า enable เนี่ยคือจะมีเสียงนะครับ ถ้าสมมุติเอาเบิร์ดลองปิดเป็น disable นะครับ เสียงหายไปแล้วนะครับ ไม่มีเสียงแต่ยังขึ้นเป็นสีเขียวอยู่เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้เนี่ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะ เพราะว่าในการนำกล้องไปถ่ายในบางสถานที่เนี่ย เขาอาจจะแบบว่างดการใช้เสียงไอ้ทำนองนี้เนี่ย ฟีเจอร์นี้ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้เราได้อยู่ในประมาณหนึ่งเลยเช่นกันนั่นเองนะ มาถึงตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันแล้วว่าอ๋อเจ้า EOS M50 Mark II เนี่ยมีการ setting โฟกัสแบบไหนได้บ้าง แล้วก็มีรูปแบบไหนให้เลือกใช้งานตามสถานการณ์ต่างๆ รวมไปถึงการเปิดปิดไฟ AF ก็ดี รวมไปถึงการเปิดปิดเสียง Half Shutter ก็ดีนะ มาถึงตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะมีคำถามแบบยังคาใจอยู่ว่าเฮ้ยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมจะไปถ่ายภาพในลักษณะแบบนี้เนี่ย ผมควรจะตั้งโฟกัสแบบไหนดีนะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะถ่าย Portrait ให้ตั้งเป็นแบบ Face Detection หรือ Eye AF ไปเลย ส่วนถ้าใครจะเอาไปถ่ายภาพแนว Snap หรือ Street นะ อันนี้เนี่ยแนะนำเป็นแบบ Single AF นะครับผม หรือแบบเป็นโฟกัสแบบจุดเดียวก็ได้เช่นกัน ใครจะไปถ่ายภาพแนวภาพอาหารนะครับ เป็นโฟกัสแบบจุดเดียวก็ได้นะครับผม โดยที่ว่าอาจจะใช้อาศัยหลักการที่แบบว่าย้ายจุดโฟกัสหรือแตะจุดโฟกัสจากหน้าจอก็ได้เช่นกัน ส่วนถ้าใครจะนำไปถ่ายภาพแนวกึ่งๆจะ macro หรือ close up แนะนำว่าให้ตั้งเป็นแบบ manual focus นะครับผม ซึ่งตรงนี้นะเบิร์ตบอกเลยนะครับว่าอาจจะต้องมีการฝึกฝนอยู่ในประมาณหนึ่งก่อนนะครับผม ซึ่งจะแตกต่างจากการใช้ Single AF ทั่วไป ส่วนถ้าใครจะนำไปถ่ายภาพแนวสปอร์ตและแนวแอคชั่นนะเบิร์ตจะแนะนำเป็นโฟกัสแบบ AFC หรือแบบ Servo นะครับผมพร้อมกับการตั้งรูปแบบเป็นแบบโซน เพื่อที่จะสามารถโฟกัส subject จากในสถานการณ์ที่ไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้รูปแบบโฟกัสต่างๆเนี่ยสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างหลากหลายเลยนะครับผมอาจจะไม่จำเป็นเหมือนตามที่นาเบิร์ตบอกไปก่อนหน้านี้ก็ได้ ที่สำคัญจำเป็นจะต้องโฟกัสให้เข้านะครับผมถ้าโฟกัสไม่เข้า ต่อให้เราเลือกรูปแบบโฟกัสอย่างถูกต้องตามที่นาเบิร์ตแนะนำไปเนี่ยยังไงภาพก็จะไม่คมนั่นเอง ในครั้งถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามช่อง YouTube ของ ZoomCamera เอาไว้ให้ด้วยนะครับผม จากวันนี้ สวัสดีครับ